บทเรียนออนไลน์ วิชา วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ โดยคุณครูจิรัชยาประบุญมี จุดประสงค์ในการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสังเกตและอธิบายสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ได้
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับครูอ้อมกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์กันนะคะ สภาพแวดล้อมคืออะไร เรามารู้จักกับสภาพแวดล้อมกันเลยนะคะ สภาพแวดล้อมคือบริเวณต่างๆที่มีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์แต่ละชนิดที่แตกต่างกันนะคะ
เมื่อสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัวเราจะพบว่าแต่ละบริเวณจะมีสัตว์ชนิดต่างๆอาศัยอยู่แตกต่างกันค่ะ
ต่อไปเรามารู้จักกับสภาพแวดล้อมหรือบริเวณต่างๆที่สัตว์อาศัยอยู่กันนะคะ นั่นก็คือ บริเวณทุ่งหญ้าค่ะ บริเวณทุ่งหญ้าจะมีลักษณะเป็นที่ราบ สัตว์ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์บกนะคะ บริเวณทุ่งหญ้าเราจะสามารถพบเจอสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ได้หลายชนิดนะคะ เช่น ผีเสื้อ นก กระรอก ไส้เดือน และมดนะคะ ต่อไปก็คือบริเวณแหล่งน้ำนะคะ บริเวณแหล่งน้ำเราก็จะสามารถพบเจอสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ได้หลายชนิดเช่นกันนะคะ บริเวณแหล่งน้ำจะมีลักษณะเป็นบริเวณที่มีการสะสมของน้ำมากหรือพื้นที่ชุ่มน้ำ เช่น มหาสมุทร ทะเล แม่น้ำ คลอง บึง สัตว์ที่พบส่วนใหญ่คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำตลอดเวลานะคะ ครูอ้อมก็มีตัวอย่างแหล่งน้ำมา2แหล่งนะคะ แหล่งแรกก็คือแหล่งน้ำจืดค่ะ และตัวอย่างสัตว์ในแหล่งน้ำจืดนะคะ ได้แก่ กุ้ง หอย ปู ปลาช่อน และเต่าเป็นต้นค่ะ และแหล่งต่อไปก็คือแหล่งน้ำเค็ม หรือที่เรียกกันว่าทะเลนะคะ และตัวอย่างสัตว์ในแหล่งน้ำเค็มนะคะ ได้แก่ ปลาโลมา วาฬ ปลากระเบน ปลาฉลาม และปลาหมึกเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือบริเวณป่าไม้ บริเวณป่าไม้ เราจะสามารถพบเจอสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ได้หลายชนิดนะคะ บริเวณป่าไม้จะมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบกว้าง มีพืชขึ้นเป็นจำนวนมากที่สุด สัตว์ที่พบส่วนใหญ่คือ สัตว์บกที่อาศัยอยู่ในป่านะคะ ตัวอย่างสัตว์นะคะ ที่สามารถพบได้บริเวณนี้ นั่นก็คือ สิงโต เสือ หมี กวาง และช้าง เป็นต้นค่ะ และต่อไปคือบริเวณทะเลทราย บริเวณทะเลทราย เราจะสามารถพบเจอสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ได้หลายชนิดนะคะ บริเวณทะเลทรายจะมีลักษณะดินที่แห้งแล้ง สัตว์ที่พบส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่ทนกับอากาศแห้งแล้งได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณทะเลทรายนะคะ ได้แก่ แมงป่อง อูฐ กิ้งก่า นกกระจอกเทศ และงูนะคะ
ต่อไปเราไปดูตัวอย่างการดำรงชีวิตของสัตว์กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ครูอ้อมนำมาให้เด็กๆดูนะคะ นั่นก็คือกบเกาะอยู่บนใบของต้นบัวในบึง กบเกาะอยู่บนใบของต้นบัวที่อยู่ในบึง เพื่อหลบภัยและคอยดักจับปลาหรือสัตว์น้ำเล็กๆ กินเป็นอาหารนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ หนูนาขุดรูซ่อนตัวอยู่ใต้ดินในนาข้าว หนูนากัดกินเมล็ดข้าวในนาข้าวตอนกลางคืน ส่วนตอนกลางวันจะขุดรูซ่อนตัว และทำรังเป็นที่อยู่อาศัยใต้ดินนั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ปูนา ขุดรูซ่อนตัวอยู่ใต้คันดิน ปูนานะคะจะขุดรูซ่อนตัวอยู่ใต้คันดิน ปูนาจะเดินลงไปในนาข้าวที่มีน้ำขังนะคะเด็กๆ เพื่อกินต้นข้าวที่กำลังเติบโตเป็นอาหารนั่นเองค่ะ สภาพแวดล้อมแต่ละบริเวณจะมีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ
เช่น เป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นแหล่งหลบภัย เป็นแหล่งสืบพันธุ์ และเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ
ต่อไปนะคะครูอ้อมก็มีภาพมาให้เด็กๆได้สังเกตกันนะคะว่าจากภาพนี้เด็กๆเห็นอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะเห็นว่ามีต้นไม้ มีสระน้ำ แล้วก็มีต้นบัว และก็มีก้อนหินนะคะ
แต่เอ๊ะ แล้วต้นไม้เด็กๆคิดว่าจะพบสัตว์ชนิดใดคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือนกนั่นเอง นกอยู่บนต้นไม้ บางชนิดกินแมลงและพืชเป็นอาหารนะคะ ใต้ดิน เด็กๆจะพบสัตว์ชนิดใดบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ครูอ้อมก็ขอยกตัวอย่างมดเลยนะคะ มดจะอาศัยและทำรังอยู่ใต้ดิน ต่อไป สนามหญ้าบนพื้นดิน เด็กๆจะพบสัตว์ชนิดใดบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ครูอ้อมก็ขอยกตัวอย่างกระต่ายเลยนะคะ กระต่ายอาศัยอยู่บนพื้นดิน และกินหญ้าเป็นอาหารค่ะ ต่อไป ใต้ต้นไม้ เด็กๆจะพบสัตว์ชนิดใดคะ ใช่แล้วค่ะ หอยทากนั่นเอง หอยทากอยู่บนพื้นดิน ใกล้โคนต้นไม้นะคะ และต่อไป บริเวณสระน้ำ เด็กๆจะพบสัตว์ชนิดใดคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือกบและปลานั่นเองค่ะ กบจะอาศัยอยู่บนใบบัว คอยหาอาหาร ปลาก็จะอาศัยอยู่ในน้ำนั่นเองนะคะ
จริงๆแล้วนะคะ มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลย ที่อยู่บริเวณต่างๆเหล่านี้ ครูอ้อมขอยกตัวอย่างมาเพียงเท่านี้นะคะ อย่างเช่น นก หอยทาก เต่า กระต่าย มด ปลา กบ เป็นต้นค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าบริเวณต่างๆที่แตกต่างกัน จะมีสัตว์แตกต่างกัน เพราะว่าสัตว์ต้องการแหล่งที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็มาทบทวนความรู้และตอบคำถามเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับสัตว์ชนิดต่างๆกันนะคะ เรามาเริ่มคำถามที่ภาพแรกกันเลยนะคะ สัตว์ชนิดนี้จะสามารถพบได้บริเวณใดคะ เด็กๆตอบกันได้ไหมคะ เฉลยเลยนะคะ นั่นก็คือ บริเวณทะเลทรายนั่นเองค่ะ คำถามต่อไปนะคะ บริเวณใดจะสามารถพบเจอ วัวและม้าลายได้ค่ะ เฉลยเลยนะคะ นั่นก็คือ บริเวณทุ่งหญ้านั่นเองค่ะ คำถามต่อไปเลยนะคะ บริเวณสระน้ำจะสามารถพบสัตว์ชนิดใดได้บ้างคะ ความเฉลยเลยนะคะ นั่นก็คือ ปลา กบ และหอย เป็นต้นค่ะ คำถามต่อไปเลยนะคะ ใต้ดินไม่สามารถพบสัตว์ชนิดใดได้บ้างคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ความเฉลยเลยนะคะ นั่นก็คือ เสือ ม้า และหมี เป็นต้นนะคะ ลิง กวาง ยีราฟ และช้าง สัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่บริเวณใดคะ เฉลยเลยนะคะ นั่นก็คือ บริเวณป่าไม้นั่นเองค่ะ
แต่เอ๊ะ เด็กๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าบริเวณต่างๆ มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น หากสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์อย่างไรบ้าง ถ้าสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป จะเกิดอะไรขึ้นคะ เรามาดูภาพต่อไปนี้กันเลยนะคะ
เรามาดูภาพตัวอย่างกันเลยนะคะ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล จะทำให้น้ำในบึงแห้งแล้ง ไม่มีน้ำอยู่เลยนะคะ ก็เพราะว่าสภาพแวดล้อมตามภาพนี้เป็นสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้บึงแห้งแล้ง ซึ่งส่งผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ค่ะ
และส่งผลทำให้สัตว์น้ำอื่นๆ เช่น กุ้ง หอย ปู จะต้องไปอยู่อาศัยในแหล่งน้ำอื่นๆ หากย้ายแหล่งที่อยู่อาศัยไม่ทัน ก็จะตายไปนะคะ
อย่างเช่น ตัวอย่างสองภาพนี้นะคะ สัตว์ตายเพราะน้ำแห้งขอดค่ะ ต่อไปมาดูภาพตัวอย่างอีกภาพนะคะ การเผาฟางข้าวในนาข้าวที่เก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวแล้ว จะเห็นว่ามีเปลวไฟและควันนะคะ ก็เพราะว่าสภาพแวดล้อมตามภาพนี้เป็นสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ เช่น การเผาฟางในนาข้าว ซึ่งส่งผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ
ก็จะส่งผลทำให้สัตว์หรือสิ่งมีชีวิตในดิน เช่น แมลง ไส้เดือน ปูนา หนูนา ที่หลบหนีไม่ทันนะคะ ก็จะตายไปด้วยนั่นเองค่ะ
ตัวอย่างเช่นภาพนี้นะคะ สัตว์ตาย เพราะถูกไฟเผาค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าใจสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์แล้ว จากนั้นให้เด็กๆมาทำการบ้านกันดูนะคะ ส่วนการบ้านนะคะ หลักสูตร Inspire และความสามารถพิเศษสำหรับคนที่มีหนังสือเรียน ให้อ่านเรื่องที่2 บริเวณที่สัตว์และพืชอาศัยอยู่ ในหนังสือเรียน รายวิชาพื้นฐาน วิทยาศาสตร์ ป.1 เล่ม 1 หน้า 53 ได้เลยนะคะจากนั้นให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม รายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ ป.1 เล่ม 1 หน้า 61 ได้เลยค่ะ ส่วนเด็กๆคนใดที่ไม่มีหนังสือ ให้ทำใบกิจกรรมรหัส 25 เรื่องสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมของสัตว์นะคะ ส่วนการบ้านหลักสูตร IP ไม่มีการบ้านในหนังสือเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ให้ทำใบกิจกรรมรหัส 25 เรื่องสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมของสัตว์ค่ะ การทำกิจกรรม ให้เด็กๆดาวน์โหลดใบกิจกรรม รหัส 25 เรื่องสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมของสัตว์ มาทำกันได้เลยนะคะ หากเด็กๆไม่มีเครื่องปริ้นและไม่สามารถปริ้นได้ ให้เด็กๆเขียนลงในกระดาษ A4 ได้เลยนะคะ กิจกรรมมีดังนี้นะคะ ให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะ หากเด็กๆยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ เด็กๆสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ เด็กๆสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้จากใบสรุปความรู้รหัส 25 และลิงก์ที่ครูอ้อมแปะไว้ได้เลยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปภาพใบกิจกรรมพร้อมแนบไฟล์และส่งใบกิจกรรมมาที่แพลตฟอร์มภายในวันที่ 14 สิงหาคม 64 กันด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแก่การดำรงชีวิตของสัตว์ หวังว่าเด็กๆคงได้รับความรู้กันนะคะครูอ้อมก็ขอจบการเรียนออนไลน์ไว้เพียงแค่นี้ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เด็กๆอย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ